จะลงจับดีๆนะจับดีๆนะเฮ้ยนะดีๆเฮ้ยเฮ้ย
音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実現。
せーの。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่โอพาสามแสบนะคะ แล้วก็ครอบครัวของพวกเรานะคะ มาเที่ยวที่ทะเลบางแสนค่ะ และเราตอนนี้เรามาพักที่โรงแรมบลูมังกี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันค่ะว่าเป็นยังไง
Blue monkey Blue monkey
ไปค่ะ อ่า
อยู่ไหนคะ
อ่ะเปิดดูค่ะ อันนี้เป็นห้องแบบไหนนะ เพราะว่าวันนี้นะ คนเยอะมากแล้วก็โรงแรมเต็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 มตลอดเลยค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ ห้องโล่งโปร่งสบายนะคะ ราคาดีสบายกระเป๋าค่ะ
มามา
บรรยากาศเนี่ยเปิดไฟหน่อยลูกค้า
อยากได้ห้องนี้
เออค่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนห้องลูกค้า นี่ค่ะ อาบน้ำนะคะ มีอาบน้ำข้างนอกโอ้ยมันอาจจะอยู่เป็นอะไรไปเนี่ย ตายแล้ว ก็จะมีนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ก็จะมี
เมื่อเขาเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้
พี่เขาพี่เขาสะดุดสะดุดตกใจนิดหน่อยนี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่นะ
มีทุกอย่างดีมากเลยค่ะ
อยากได้พี่ครีมกว่า
โอเคได้ครีมไปอยู่ห้องพี่ครีมนะ
โรงแรม Blue Monkey Hub and Hotel บางแสน รู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณไม่เกินหนึ่งปี ทุกอย่างอ่ะดูใหม่และสะอาดไปซะหมดเลยค่ะ ในส่วนของบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกก็เหมือนโรงแรมทั่วไปค่ะ มีตั้งแต่ห้องฟิตเนส บาร์ และห้อง kids club สำหรับเด็กน้อย โรงแรม Blue Monkey มีแบรนด์และมัสคอตเป็นของตัวเอง คือรูปลิงค่ะ ซึ่งมีสินค้าและเสื้อผ้า หมวก และกระติกน้ำจัดจำหน่ายด้วยค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำของโรงแรมจะอยู่ด้านบน แต่แม่โอขอแนะนำนะคะ อย่าหาเล่นน้ำช่วงบ่ายๆเที่ยงๆของบางแสนทั้งหมด เพราะร้อน ร้อน ร้อนหลังไหม้หลังแสบไปหมดเลยค่ะ แม่โองงว่าสามแสบว่ายกันได้ไง ญี่ปุ่นจริงปะเนี่ย <laughs> ปอรอ แต่บรรยากาศดีดีในช่วงตอนเย็น วิวและบรรยากาศสวยมากค่ะ บอกเลยอย่างแจ่มอะอากาศเย็นสบายสุดๆ
ของแม่กับไอ้ปอมานี่แม่กินปิ่นกินของเด็ก
ตัวโรงแรมอยู่ติดกับถนนในซอยบางแสนล่างซอยหกค่ะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากหาดบางแสนในแมปนะ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าเดินไปใช้เวลาประมาณ ห้าถึงแปด นาทีค่ะ ใกล้ๆโรงแรมในซอยบางแสน ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ย ร้านส้มตำ แล้วก็มีร้านปิ้งย่างที่ไม่จำกัดเวลาด้วยอ่ะ เป็นอาหารเกาหลีที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์และสั่งแบบ à la carte ค่ะ
และแล้วเราก็มากินอาหารเย็นกันที่ร้าน gala house ค่ะ คือว่าตอนแรกออกมาจากโรงแรมใช่ไหมรถมันติดมากอะติดติดติดตลอดเลยอะที่บางแสนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้คนเยอะมาก
โอ๊ย
คนมาท่องเที่ยวเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวค่ะ ก็เลยว่าเอาไปข้างๆโรงแรมนี่แหละใกล้ๆกันเลยค่ะอ่าฮะ
ร้านอาหาร gala house เดินไม่ไกล ห่างจากตัวโรงแรมประมาณ หนึ่งร้อย เมตร gala house เป็นร้านอาหารสไตล์ไทยอิตาเลียน และก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วย รสชาติก็ดี บรรยากาศร้านดี เหมาะพาครอบครัวมาที่ร้านนี้มากๆค่ะ
ไม่เอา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 หนูกินไม่เป็นทั้งหมด ไม่เอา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  หนูของเขาดูดิจ้าชัด
กินมาเป็น
กินไม่เป็น
ค่ะ มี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 มาสั่งอาหารอย่าไปยุ่งกับคนอื่นครัวจะปิด เอาตัวเองก่อนไหม เอาอะไร โอ้ย เอาปีกไก่ทอดค่ะอันนี้ไม่เอาไม่เอาเผ็ดเผ็ดมาก
กลัวอะไร เผ็ดก็ไม่เป็นไร
เธอกินนะ อันนี้บาร์บีคิวนะ ไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดาที่มาม่าเคยทอดนะ ชื่นใจ อย่างว่าเนอะแม่โอ๋ไม่ได้กินนาน นี่ค่ะ ข้าวคลุกกะปิค่ะ ของหาทานยากนะคะเนี่ย
เลิก ให้เริ่มทำงานเสร็จแล้วก็
อืม อืม อร่อยอะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลย อืม อือหือ
ไทยเออ
ปีกไก่ทอดค่ะปีกไก่ทอดยั่วๆอืม อืม อือหือ มันร้อนมากอ่ะ รสชาติดีมาก หมดเลยค่ะ เหยียบตรงนี้ทีละคนอ่ะขึ้นอยากขึ้นเอาไปอ่ะจับไว้อ่ะ ทีละคนเฮ้ยบอกกี่ครั้งแล้วอ่ะไปอยากนั่งอ่ะไปอ้าวสามแสนบุกบางแสนจ้า
จ้า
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 จับดีๆนะจับดีๆนะเฮ้ยนะดีๆเฮ้ยเฮ้ย บายบาย
จ้า
นี่จะล่วงกันละจ้า
วันนี้แม่โอให้นั่งได้เพราะว่าอยู่ในซอย แม่โอให้เด็กๆนั่งได้เพราะอยู่ในซอยค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกล ไม่งั้นไม่ให้นั่งหรอก
อ่าโอเค อ่า
อันนี้เขาอยู่ในซอยโรงแรมอยู่ข้างหน้านี่เองจ้ะเออเลยให้เขานั่งนะเขาเขาอยากมาสัมผัสบรรยากาศอันเป็นธรรมชาติ แบบว่าลมพัดปลิวไปปลิวมาค่ะ
โอเค
ถึงโรงแรมแล้วอยู่นี่เอง
เอออยู่นี่เอง
ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยจ้ะ
ไปนะถึงแล้ว
โอเคค่ะ เราเช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากโรงแรมแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูสิคะ เหลืออยู่สามคันหนึ่งสองสามเราเช็คเอาท์จากที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ ตามชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่โออ่ะก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่โรงแรม โรงแรมอะไรคะจิ๊บจัง ชื่อโรงแรมอะไรนะ อากาศดีจังเลย เย็นสบายสดชื่น
ได้มาเมื่อวานได้เสียงฟ้าท้องอะไรนะคะ
เมื่อวานเมื่อคืนฝนตกค่ะ เมื่อคืนฝนตก
โอ้โหคิดว่าวันนี้ก็ฝนตกทำไมวันนี้ไม่ฝนตกหรอคะ
นะคะ อุ้ยไม่ตกก็ดีจะได้เล่นน้ำสบายใจดูสิคะสระว่ายน้ำสวยงามเลยสีฟ้าฟ้าใช่ไหมบรรยากาศลมเย็นสบายสบาย
จริงด้วย สบายมาก
ใช่ไหมคะ สบายไหม
สบายครับ
ลมเย็นมากเลย
เดี๋ยวมันก็อยู่ตรงนี้กี่วันครับ
อยู่ตรงนี้เหรอคืนเดียวค่ะ เพราะว่าเรามีงานต้องไปทำงานต่อ
พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ไปที่อื่นเหรอ
ใช่
ไปตรงไหนครับ
กลับค่ะ กลับบ้าน เพราะว่า
พรุ่งนี้กลับบ้านเหรอ
ใช่ต้องไปทำงานต่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้อ๋ออยู่ที่โรงแรม atlantis manor ค่ะที่นี่ดีนะ
โอ้โหเยอะจังเลย
มี Welcome Drink นะให้กับทุกๆท่านด้วยนะสำหรับที่ใช้บริการที่นี่ แล้วห้องพักก็มีหลายแบบด้วยแหละ แล้วก็มีแบบทะเลนะหาด
โอ้มาครับ
สามารถลงเล่นได้นะ แต่ว่าน้ำค่อนข้างลึกไปนิดนึงนะ
ของวังครับ
คิดดูนะเธอฮวงจุ้ยเขาดีนะ ข้างหน้าทะเล ข้างหลังภูเขา นะ เย็นสบายค่ะ
ว้าว
อากาศดีมาก วันนี้นะ วันนี้อากาศดีเหมือนฝนจะตก ครึ้มๆนิดๆแต่ยังไม่ตก
แต่ไม่เห็นทิ้งนะ
ดูสิดูเด็กๆทุกคนมีความสุขมากเลยดื่มน้ำสบายใจชื่อ
มันก็ไปดื่มน้ำได้ไหมคะ
ไอ้นะคะท่านนี้มาชนแก้วตรงนี้หน่อยแล้วค่ะ
รสชาติ welcome drink เป็นไงบ้างครับ
คล้ายๆ lemon tea ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ดื่มแล้วสดชื่น เพราะว่าทะเลเนาะมันก็ต้องมีอบอ้าวบ้างเป็นเรื่องปกติ มีลมพัดเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามสภาพอากาศไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันค่ะว่าจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วห้าโมงแล้วเปิด เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็จะได้ wristband มา wristband นี่เอาไว้ทำอะไรบ้างก็คือว่าสำหรับเล่นสวนน้ำนะคะ ถ้ามีตัวนี้นะมี wristband นะคะ ก็ไปแลกเอาผ้าขนหนูอะมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีนะเสียผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาพักอย่าทำหายนะสำคัญนะเนี่ย แต่ละล่า
ตาลา
อันนี้บ่อน้ำนะแช่น้ำได้เลยนะเนี่ย โอ้โห
เดสปาโก
เราต้องถอดรองเท้าลงไปเอาต้องล้างไงลูก เหมือนเหมือนเหมือน
ถอดรองเท้าไหม
รองเท้าอะ
เอาลงไปดิ
เอาลงไปดู โอ้โหครึ่งเท่าเอว
แข็งแข็งมาก
เกือบเอว เกือบเอวเลยเนอะลูก
แข็งมาก
เขามีบ่อน้ำด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ห้องพักแบบแคมปิ้ง
พี่ภูลงมาถ่ายเหรอ
จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะแม่โอ๋อะนอนที่เนี่ยสองแบบนะ
พี่ภูพี่ควีน
มีแบบแคมปิ้งด้วยแล้วก็แบบเป็นห้องนอนด้วยค่ะ
พี่วิพี่
นี่ค่ะขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ
เราจะมีเหรอ จริงเหรอ
ถูกไหมคะแคมปิ้งนะคะ กระจกบานใหญ่
อ้าวค่ะมาม่า
ก็จะมีมีกลิ่นของพลาสติกนะ นิดนึงมีกลิ่นของพลาสติกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นโดมเนื้อเป็นพลาสติกถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนค่ะมีแอร์เย็นเลยมีที่นอนมีแอร์สองตัวเลยนะคะมีโคมไฟมีกระจกมีที่แขวนนะตู้เซฟ
จะมาม่าครับ
โอ้โหจิ้มลิ้มเนี่ยอันนี้นิดอันอันน่ารักน่ารักแล้วก็นี่ค่ะสไตล์ค่ะลูก
จะมาม่าครับ จะไม่มีตู้เย็นครับ
ตู้เย็นอ้าวใช่ใช่ไหมตู้เย็นไม่มีใช่ไหมคะที่นี่
ทำยังไงดีครับ
เขามีบริการน้ำแข็งค่ะอยู่ข้างนอกมีถังน้ำแข็งแล้วก็ให้เราไปเอาได้ฟรีค่ะน้ำแข็ง
ไอ้น้ำเขียวตัวไหนครับ
ตรงนี้ค่ะใกล้ๆนี่เองมีเคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์มินินะมีถังขยะมีโคมไฟนะคะก็กลางคืนก็ใครอยากร้องเพลงก็ร้องอยู่ในนี้แหละค่ะเอออ่ะ
ตัวไหนครับ ตัวนี้ตัว
เราไปดูข้างนอกกันต่อเลยค่ะ
ไม่ได้มามา
อ่ะฮะอะไรอีกอะ
มานี่
ทำไมอะ
มานี่มานี่ครับ
มีอะไร
ตรงนี้สบายนะครับ
เออนี่
มานี่
อะไร
ตรงนี้สบายมากนะครับ
ส่วนห้องพักซีวิวก็จะมีอัปเกรดหลายราคาตั้งแต่วิวดีไปจนถึงวิวดีดีค่ะ
ตัวนู้นไม่มีมาพูดนะ
อันนี้เป็นมินิบาร์นะคะมินิบาร์ก็จะมีนี่ค่ะเข้ามาได้เลยนี่ค่ะเครื่องดื่มนะคือเครื่องดื่มอันนี้อันนี้คือขายนะไม่ได้ฟรีนะอันนี้คือขายนะคะ
พูดเลย
ก็คือถ้าเอาไหนไปนะคะก็นี่ค่ะตามราคานะคะตามราคาแล้วบอกหมายเลขห้องแค่นี้เอง
คนลงมาได้ไหมครับวะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ได้นะคะเรียนลูกค้าทุกท่านนะคะหยิบสินค้ากรุณากรอกเบอร์ห้องนะคะนี่ก็จะเป็นนะคะเครื่องดื่มนะคะมีค่ะมีขนมนะคะขนมหยิบไปแล้วกรอกเบอร์ห้องนะคะแล้วก็เป็นมาม่านะคะมากลางคืนนี่ค่ะไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะที่นี่มีบริการทุกอย่างนะคะ
เอาขนมนะครับมาพูดอะไรครับ
นี่ค่ะมีไมโครเวฟนะคะไมโครเวฟค่ะไมโครเวฟไมโครเวฟ
โอ้โหไกลจังเลย
ใช่แล้วมีเหยือกน้ำค่ะมีที่ล้างมือโอเคไปนี่นะคะกรอกหมายเลขห้องตรงนี้
น้ำแข็งอยู่ตรงไหน มามาคะน้ำแข็งอยู่ตรงไหนครับ
ฮัลโหล น้ำแข็งเหรอนี่ค่ะน้ำแข็งนะคะกรุณาเก็บที่ตักน้ำแข็งไว้ที่เดิมนะคะน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะน้ำแข็งค่ะ
คุณดูได้ไหม
ได้ค่ะนี่ค่ะสัตว์ค่ะมีลูกหมูค่ะ
ได้ไหมคะ โอ้ ไปข้างในได้หนูมาครับ
เข้าไปได้แต่มาม่าไม่กล้าเข้าที่ลูกเข้าได้ตามสบาย นี่ค่ะเป็นหมูนะคะอาหารหนึ่งชุดสามารถเข้าได้สองคนนะคะหนึ่งเซตนะคะสองท่านนะคะ
ที่ผมลง
เด็กอายุต่ำกว่าสิบปีนะคะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะ
อ่ะแค่ได้สิบเอ็ดมันไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ ซื้อชุดให้อาหารนะคะสัตว์หนึ่งร้อยบาทนะคะได้ที่คาเฟ่นะคะมีอะไรมามีเต่าค่ะ
กลัวจัง
มีเต่านะมีหมูค่ะโห
ไปได้เหรอมาม่า
นี่ค่ะเข้าได้หนูอยากเข้าเข้าได้ต้องซื้ออาหารบริการได้แต่มาม่าไม่เข้ามาม่ากลัวอันนี้นะคะอันนี้คือขายของใช้เบตเตอร์เล็ตนะ
ว้าว
มีเครื่องประดับขายค่ะสร้อยจะเป็นสร้อยนะคะ
น่ารักดีเนาะ
อันนี้เป็นโคมไฟนะเสียบปลั๊กแล้วมีไฟเสื้อตัวนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะเสื้อมัดย้อมค่ะมีของไซส์เด็กมินิหน่อยนะคะแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะคะเป็นผ้าอันนี้ก็ผ้าสวย
โอ้มันก็มีปืนสีน้ำไหมนะ
เราไปกันต่อที่ร้านอาหารและบรรยากาศภายในโรงแรมกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ทางเดินไปหน้าหาด เส้นทางจะเป็นสีรุ้งและประดับด้วยธงที่เป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียม ความรักและการยอมรับในความแตกต่างของแต่ละบุคคลค่ะ พอเดินไปถึงหน้าหาดเราก็จะเห็นชายหาดที่ลมพัดเย็นสบาย ตัวโรงแรมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ซึ่งส่วนแรกก็จะเป็นที่พักที่ได้พูดถึงไปแล้ว แต่หน้าหาดอะนะ จะเป็นที่พักชิลๆแบบส่วนตัวและสระน้ำนั้น ซึ่งทำดีมากๆอ่ะ ทั้งการออกแบบดีไซน์ และบรรยากาศลงตัวมากๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืนบรรยากาศยิ่งดีเข้าไปอีกอ่ะ และเวลา ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม ก็จะมีดีเจเปิดเพลงให้ฟังแบบชิลๆ เพื่อรับลมทะเลแบบสบายใจเฉิบด้วยค่ะ แถมยังมีเครื่องเล่นตู้คีบตุ๊กตา โต๊ะบอล และโต๊ะพูล ซึ่งจะมีค่าเครื่องเล่นให้หยอดเหรียญด้วย ส่วนโต๊ะพูลนะ น่าจะรอบละ ยี่สิบ บาทค่ะ พอเราเดินหน้าหาดไปเรื่อยๆ ด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนที่สองของโรงแรม ที่อยู่ในเครือเดียวกัน เป็นส่วนของคาเฟ่และซีฟู้ด จะมีดนตรีสดเล่นให้ฟังขณะรับประทานอาหาร โดยจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มค่ะ ภายในร้านอาหารจะเป็นแบบแอร์และมีแบบโต๊ะรับลมชิลๆ หรือจะเป็นแบบซุ้มนั่งสบายๆก็มีนะคะ ซึ่งบรรยากาศตรงส่วนนี้จะสวยมากๆอ่ะ เพราะได้ใกล้ชิดทะเล ตอนกลางคืนจะสวยมากๆค่ะ
sayama family ภูมิใจนำเสนอ
ค่าห้องหลักพันแต่วิวหลักล้านค่ะ
สระกว้างแค่ไหนพี่โอ
อุ้ยเอาความเอาความลึกดีกว่านะ หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะ ประมาณเมตรกว่าๆค่ะ
ครับ
ใช่เมตรยี่สิบค่ะ
เด็กเล่นได้
จะมีจะมีตรงนี้จะเป็นเอ่ออันนี้คือเด็กนะ เดินได้ต่อแต่ต่อแต่ละสี่สิบเซนติเมตรนะคิดว่านะ หนึ่งไม้บรรทัด
ไหนพี่โอยืนพี่โอยืนโอเค
เนี่ยลูกขาตรงนี้คือเด็กเด็กเล็กเนี่ยเดินเลยเดินเลยเดิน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 พอตรงนี้ปุ๊บเป็นระดับขั้นขั้นบันไดขั้นบันไดลง
แค่ตะตุ่ม
ขั้นบันไดค่ะอ่า ลงก็จะจมแล้วค่ะประมาณนี้นะโอเค
โอเค
ค่ะมีมินิบาร์นะคะมีดีเจเปิดเพลงให้เรา dance ค่ะ ไป มาสวัสดีวันแม่ดีกว่าค่ะเราไปสวัสดีวันแม่กันดีกว่า
ขอให้แม่แม่
ขอให้แม่แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนั่นตุ๊กตาตุ๊กตา
อายุยืนนาน ยืนยาวนานอยู่เป็นร่มโพ
แล้วอยู่ นาน
ร่มไทรให้ลูกให้หลานนะคะ
ขอให้แม่แม่อยู่กับพวกเรานานๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้รวยรวยเฮงเฮงค่ะ
ขอให้
ขอให้แม่แม่รวยรวยรวยนะคะ
สาธุ
มือยายใส่มือยาย
โอเคอ่า
วันนี้วันแม่ก็ขอให้ลูกๆสุขภาพแข็งแรง
อย่าเอาเข้าปากหนูทันนะ ค่ะพนมมือค่ะ พนมมือทุกคนพนมมือสมีมาพนมมือเร็ว
เป็นคนเก่ง
อีกอ้วน
เรียนหนังสือเก่งๆขอให้ร่ำให้รวยทำอะไรก็ขอให้ รวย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 
อ่าค่ะ
ขอทุกอย่างเฮงเฮงปังปัง
ค่ะ โอ้ยโอ้ย
ทำอะไรก็ขอให้ดีดีดี
ค่ะ
ขอให้ที่เขาก็เรียนเก่งๆนะบอก
ค่ะ ค่ะ
เดน
สาสาธุ
แข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงเฮงขอให้ดังเพียงปังเพียงปัง
สาธุ ดังเพียงปังเพียงปังอะไรดังจุดพลุดัง โอ้ยเปียกหมดแล้ว ตอนนี้นะคะโอก็มาเดินอยู่ชายหาดค่ะเป็นชายหาดของโรงแรมนะคะเป็นโรงแรมติดชายหาดเลยนี่ค่ะ น้ำจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่นิดนะคะก็ลึกนะแล้วก็ชายหาดนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เหมือนน้ำขึ้นแล้วก็พัดเปลือกหอยเป็นอะไรที่เปลือกหอยเยอะมากเลยค่ะเยอะจริงๆเลยค่ะดูค่ะ เปลือกหอยเยอะสุดๆอ่ะเพราะว่าปกติเดินตามชายหาดทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นเปลือกหอยนะแต่อันนี้คือแบบเยอะมากเพราะฉะนั้น ขอแนะนำควรใส่รองเท้ามาด้วยนะคะปกติไม่คิดว่าบางแสนนะจะได้รับจะมีบรรยากาศแบบนี้นะนี่คือบางแสนนะคะ ดูค่ะนี่คือบางแสนนะ บางแสนจริงๆ เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแบบจัดควงกระบองไฟค่ะเดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวยังไงอ่ะตอนสองทุ่มนะแม่โอ๋จะถ่ายให้ดูค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ
โอ้ โอ้ my god โอ้
ได้นะได้กับพี่แบลโอ้โอ้ฮันน่ามาโอ้ อร่อย โอ้กูไม่เอาแล้วนะ ไม่เหรอ กันเชียงปูค่ะ จริงๆอยากลองปูผงกะหรี่ อืม
โทษนะครับมีผลไม้ปอกไหมฮะ
ปูสดมากค่ะ
เนี่ยปูจะปิด
ห้องอาหารส่วนกลางคืนที่พวกเรามากินคือห้องแอร์ซีฟู้ดคลับโซนคาเฟ่ค่ะ เพราะดึกๆนะ ถ้ากินข้าวข้างนอก ถึงบรรยากาศจะดี แต่กลัวยุงกัดอ่อนไหวแต่ยุงง่ายค่ะ อาหารที่นี่มีให้เลือกหลายอย่างมากมาย หลายสไตล์ แต่ที่ไม่พ้นคือ ถ้ามาทะเลแล้วก็ต้องเป็นอาหารทะเลใช่ไหมคะ สดใหม่ และแม่โอขอบอกอย่างจริงใจจริงๆเลยนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมาก ไม่กล้าโม้ไม่กล้าโกหกเลยค่ะ ถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าราคาแอบสูงไปหน่อยนะคะ อ้อ แล้วก็ห้องอาหารนี้ last order เวลา สามทุ่มครึ่ง และนั่งทานต่อได้จนถึง ห้าทุ่มนะคะ
พี่โอครับ จะกลับแล้วเป็นไงบ้างครับผม
จะกลับแล้วค่ะ แต่ว่าสนุกยังยังไม่หายสนุกเลยอ่ะยังอยากอยู่ต่อเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องกลับไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่รออยู่อะเนอะบรรยากาศดีค่ะ อาหารอร่อยหนูนะคะสามีเป็นอะไรคะหนูนะคะสามีอยากจะไปหาน้ำดื่มแล้วใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ
หิวน้ำ
อยู่น้ำโอเคเดี๋ยวไปหาน้ำกินกันนะพี่คารุวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมก็อาหารก็อร่อยดี แล้วมีครั้งนี้กินโรบัสต้าอะไรครั้งแรกมียูยูสบายมากครับ
ดีไหมครับโรงแรมนี้
สบายเย็นครับ อยากกินเอาอีกจานเดียวโรบัสต้า
หนูไอนะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ ว้ายเพราะอะไรไม่อยากกลับ
ที่นี่สบายกว่าลมแรงด้วยมีสระว่ายน้ำด้วยมีแอร์ออนเซ็นเหมือนที่โอฟุโรเนี่ยโอฟุโรด้วยแล้วมีสนุกสนุกยูมันไม่อยากกลับค่ะ
ไม่อยากกลับเลย ก็คือที่โรงแรม Atlantic Manor นะคะ ก็คือว่ามีครบจบที่เดียวเลยค่ะ ข้างหน้าทะเล ข้างหลังภูเขา ตรงกลางสระว่ายน้ำนะคะ ร้านอาหารอยู่ข้างๆ มีดนตรีสด มีการควงกระบองไฟ คือมีหมูป่าตัวเล็กๆให้ดูด้วย แล้วก็มีบาร์มินินะคะ มีมีหลายอย่างเลยให้เด็กๆได้ครบวงจรก็คือไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ ขอแนะนำเลยค่ะที่นี่ดีจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนก็มานะคะ อันนี้แพงมากไหม